เมียแฉกลับผัวไม่ใช่คนดีลั่นวันนั้นแค่เปิดห้องนอนหยอกกันเฉยๆ เมียเปิดใจถึงสามีที่มากอดขา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังได้มีหนุ่มรายหนึ่งได้โพสต์คลิปที่เมียตนเองนั้นหนีไปกับผู้ชายคนใหม่ ซึ่งพอไปถึงทั้งคุกเข่ากอดขากอดเอาไว้ให้กลับบ้านเรา แต่เมียกลับเลือกผู้ชายคนใหม่ หนุ่มคนดังกล่าวจึงต้องเอาทะเบียนสมรสมาให้ดูว่าทั้งคู่นั้นยังไม่หย่ากัน และมีลูกด้วยกันหนึ่งคนวัยหนึ่งขวบ โพสต์ดังกล่าว ล่าสุด วันที่ หก กันยายน หกสี่ ผู้สื่อข่าวเดินทางไปพูดคุยกับนายแมนนามสมมติอายุ ยี่สิบหก ปีสามีที่ถูกต้องตามกฎหมาย เปิดใจว่าตนกับนางสาวแก้วนามสมมติ อายุ ยี่สิบสาม ปี ตั้งแต่ปี สองห้าห้าเก้า มานานราว ห้า ปี ซึ่งไปพบเจอกันที่ระยอง โดยหนึ่งปีแรกคบกันนางสาวแก้วภรรยา เคยนอกใจไปเจอกับผู้ชายคนอื่น ซึ่งตนก็ให้อภัย เพราะความรัก และเขาก็ให้สัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก ซึ่งหลังจากนั้นก็มีแอบคุยกับผู้ชายอื่นบ้าง แต่ตนก็ทำเป็นหลับหูหลับตา เพราะอยากใช้ชีวิตคู่กับเขา จนกระทั่งมีลูกสาวหนึ่งปีสี่เดือนด้วยกัน จากนั้นก็พาไปสมัครงานที่บริษัทแห่งหนึ่ง เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคม หกสี่ ซึ่งคนละบริษัทกับตน ตั้งแต่นั้นมาก็พอรู้ว่าแฟนของตนเองมีการพูดคุยกับชายอื่น แต่ก็ไม่ได้หนักหนาจนถึงทะเลาะกัน พอถามก็บอกไม่มีอะไร กระทั่งวันที่หนึ่งมิถุนายน หกสี่ มีการจดทะเบียนสมรสกัน โดยฝ่ายหญิงมีคนเรียกร้องอยากจดทะเบียน แต่พอหลังที่มีการจดทะเบียนสมรสแล้วพฤติกรรมก็เปลี่ยนไป เริ่มมีการไม่ให้จับโทรศัพท์ มีการพูดคุยกับชายอื่นต่อหน้าตนเอง พอถามก็บอกว่าแค่เพื่อนกัน จนกระทั่งรุ่นพี่ที่ทำงานในบริษัทเดียวกันบอกว่าเห็นภรรยาของตนไปกับผู้ชายคนอื่น จากนั้นตนก็เลยตัดสินใจคุยตรงๆ และมีปากเสียงกัน เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม หกสี่ แล้วภรรยาของตนก็หนีออกไปจากห้องพัก ซึ่งก็มีเพื่อนที่ทำงานเดียวกันบอกพิกัดว่าภรรยาของตนอยู่กับชายหนุ่มที่หอพักแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม หกสี่ จึงมีการตามไปดูก็พบว่าความจริงแล้วคือเขาอยู่ด้วยกัน ตนจึงเข้าไปกอดภรรยาขอให้ภรรยากลับมา กระทั่งยอมคุกเข่ากอดขาเพราะต้องการให้ภรรยากลับมาใช้ชีวิตด้วยกัน แต่ภรรยาก็ไม่สนใจตัดสินใจจะไปกับชายคนใหม่ ตนจึงหยิบทะเบียนสมรสมาให้ดู เพื่อต้องการให้ฝ่ายชายคนใหม่รู้ว่าผู้หญิงที่อยู่ด้วยนั้นมีครอบครัวแล้ว และหวังว่าจะคิดได้แต่ไม่เป็นผล ผู้ชายคนใหม่ยอมรับว่า รู้ว่าผู้หญิงมีแฟนอยู่แล้ว แต่ห่างกันแล้ว ซึ่งก็บอกว่าเด็กที่อยู่ในห้องด้วยกันคือหลานไม่ใช่ลูก ยิ่งทำให้ตนรู้สึกแย่ ส่วนตัวอยากให้เป็นอุทาหรณ์สังคมว่าความรักในชีวิตคู่ควรเกิดขึ้นแค่สองคน ไม่มีคู่ไหนมีความรักได้จากการมีสามคน ถ้ารู้ว่าเขามีครอบครัวแล้วยิ่งไม่ควรเข้าไปยุ่ง และฝากถึงอดีตภรรยาของตนว่าถ้ารับบทรักแล้ว ให้มีความสุขกับคนใหม่ และกลับมาหย่าร้างให้เรียบร้อย ยืนยันว่าจะไม่ยอมยกลูกสาวให้แน่นอน ส่วนเรื่องการฟ้องหย่าหรือไม่นั้น คนรอบข้างบอกให้ตนฟ้องหย่าเพื่อเรียกค่าเสียหาย แต่ตนไม่อยากทำแบบนั้น ตนมีความต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่กับลูกสาว ซึ่งอดีตภรรยาบอกว่าต้องให้เงิน หนึ่งแสน บาทแล้วจะหย่า แต่ตนมองว่าทำไมต้องให้ ในเมื่อตนไม่ได้เป็นฝ่ายผิด ถ้าเขาไม่ยอมมาหย่าดีๆ ก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องฟ้องหย่าตามกฎหมาย ล่าสุด ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการถกไม่เถียง โดยฝ่ายชายนั้นยังได้บอกเพิ่มเติมว่าผู้หญิงนั้นนอกใจ มีคนอื่นถึงหกครั้ง แต่ก็ทนมาตลอด เพราะอยากให้อยู่กันเป็นครอบครัว โดยยังบอกอีกว่ายังเคยเจอเมียตนเองนั้นไปเปิดโรงแรมนอนกอดกับชายอื่นอีกด้วย ซึ่งฝ่ายหญิงยังได้ตอบกลับว่าวันนั้นไปกันสี่คน แต่เพื่อนอีกสองคนออกไปซื้อของ และก็ไม่ได้กอดตามที่นายแมนอ้าง แค่นอนหยอกกันบนเตียง เพราะสนิทกัน และรู้จักกันตั้งแต่เด็กๆ และฝ่ายหญิงยังบอกอีกว่า ถูกฝ่ายชายทำร้ายมาตลอดทุกครั้งที่รู้เรื่องจึงทนไม่ได้ และจะขอหย่า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ดอท คอม ค่ะ